ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันด้วยภาษา การสื่อสารที่งดงามและมีจริยธรรม กลายเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะกับสตรี ผู้อยู่ในฐานะราชินี ผู้ต้องสื่อสารไม่เพียงด้วยถ้อยคำ แต่ด้วยหัวใจ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ คือแบบอย่างของสตรี ผู้มีความสามารถด้านภาษา ทั้งในเชิงวาทศิลป์ มารยาททางสังคม และการสื่อสารระดับสากลอย่างโดดเด่น เป็นพระมิ่งขวัญของคนไทย ที่เปี่ยมด้วยความสง่างามทั้งกาย วาจา และใจ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากในคลิปมีการใช้คำพูด หรือเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ของพระองค์แต่ละท่านไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พระราชินีสุทิดาทรงจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ซึ่งเป็นสถาบันที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในทุกหลักสูตร การเรียนด้านนิเทศศาสตร์ในที่แห่งนั้น ทำให้พระองค์ได้ฝึกฝนทั้งทักษะการพูด การเขียน การสื่อสารระหว่างบุคคล รวมถึงการเข้าใจวัฒนธรรมของผู้คนหลากหลายประเทศ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พระองค์จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมชาติ เพราะพระองค์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเรียน การสอบ การทำรายงาน และการติดต่อสื่อสารอยู่ตลอดเวลา หลังจากสำเร็จการศึกษา พระองค์ทรงเข้าทำงานในสายการบินระดับนานาชาติ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่พระองค์ได้ฝึกฝนภาษาของหัวใจ ควบคู่กับภาษาของมารยาท การทำงานในเครื่องบิน คือการเผชิญกับผู้คนหลากเชื้อสาย ศาสนา และอารมณ์ พนักงานต้อนรับต้องรู้จักพูดให้ถูกกาลเทศะ พูดให้ผ่อนคลายสถานการณ์ และรู้จักใช้ภาษาในการสร้างความสบายใจให้ผู้โดยสาร พระราชินีสุทิดาในช่วงเวลานั้น จึงได้สะสมทั้งประสบการณ์ด้านการสื่อสาร ภาษาอังกฤษที่มั่นคง และทักษะความเข้าใจมนุษย์ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคุณสมบัติสำคัญในพระราชกรณียกิจระดับประเทศ ในวาระที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อหน้าประชาชน หรือในการเสด็จไปต่างประเทศ พระสุรเสียงของพระองค์สะท้อนถึงการฝึกฝนด้านวาทศิลป์ที่ประณีต นั้นเสียงชัดเจน นุ่มนวลและเรียบสงบ ทุกถ้อยคำมีจังหวะพอดี ไม่มีส่วนใดเกินหรือน้อยจนขาดงาม พระองค์ทรงเลือกใช้ภาษาไทยในรูปแบบสุภาพแต่เข้าใจง่าย ทำให้ประชาชนทุกชนชั้น สามารถเข้าถึงความหมายได้โดยไม่รู้สึกห่าง พระสุรเสียงนั้นมีเอกลักษณ์ จนหลายคนเปรียบว่า พระสุรเสียงของพระองค์คือเสียงแห่งความสงบและความมั่นใจ ความสามารถทางภาษาของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในห้องพิธี หรือบนเวที หากแต่ยังรวมไปถึงภาษาการปฏิบัติ คือการสื่อสารกับประชาชนและข้าราชการด้วยท่าทีสุภาพ อ่อนโยนแต่ชัดเจน พระองค์มีศิลปะในการพูดที่ไม่สร้างระยะห่าง แต่ยังคงความสง่างามแห่งพระเกียรติยศไว้อย่างครบถ้วน ทุกครั้งที่พระองค์มีพระราชปฏิสันถารกับราษฎร เราจะเห็นรอยยิ้มจริงใจ และการใช้ถ้อยคำอย่างระมัดระวัง แสดงถึงความใส่ใจในจิตใจของผู้ฟัง พระราชินีสุทิดายังทรงมีความสามารถด้านภาษาต่างประเทศในระดับสากล โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการติดต่อระหว่างประเทศ ในหลายโอกาส เมื่อมีผู้แทนจากต่างประเทศมาเข้าเฝ้า พระองค์ทรงสื่อสารด้วยพระองค์เองได้อย่างเป็นธรรมชาติ สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมในระดับสากล และยังเป็นภาพลักษณ์ที่งดงามของราชสำนักไทยในสายตาชาวโลก นอกจากนั้น พระองค์ยังทรงเข้าใจในภาษาท่าทาง ซึ่งเป็นศิลปะการสื่อสารที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่ส่งพลังได้ลึกซึ้ง การก้มศีรษะ การยิ้ม การยกพระหัตถ์ลูบศีรษะเด็ก หรือการทรงมองด้วยสายตาเมตตาในทุกการเสด็จ ล้วนเป็นภาษาแห่งความอบอุ่นที่ผู้คนจดจำได้ไม่รู้ลืม นี่คือภาษาที่ไม่มีในตำราเรียน แต่เป็นภาษาที่ออกมาจากหัวใจของผู้มีเมตตาอย่างแท้จริง เมื่อพระองค์เสด็จร่วมงานกับหน่วยงานต่างประเทศ หรือภารกิจทางการทูต การใช้ภาษาอังกฤษของพระองค์เป็นไปอย่างสุภาพและมืออาชีพ ภาษาที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยสาระ ไม่โอ้อวด ไม่เร่งรีบ แต่ชัดถ้อยชัดคำ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความมั่นใจในพระอิริยาบถ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริง และยังทำให้พระราชกรณียกิจของราชสำนักไทยเป็นที่ชื่นชมในระดับนานาชาติ จะเห็นได้ว่า ความสามารถทางภาษาของพระองค์ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากการฝึกฝนและสั่งสมประสบการณ์มานานหลายปี ทั้งในสถาบันการศึกษาและในสนามชีวิตจริง พระองค์ทรงนำความรู้ด้านการสื่อสารมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างงดงาม ไม่ว่าจะเป็นในพิธีทางศาสนา งานพระราชพิธี หรือการพบปะประชาชน พระองค์ทรงรู้ว่าควรใช้ถ้อยคำใด จึงจะเข้าถึงใจคนไทย และควรใช้จังหวะใดจึงจะเหมาะสมกับพระเกียรติแห่งราชินี การที่พระองค์มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษอย่างลึกซึ้ง ยังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการศึกษาหลักสูตรทางการบินและการทหาร ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการเรียนการสอน นั่นหมายความว่า พระองค์ทรงสามารถเข้าใจเอกสาร คู่มือ และคำสั่งทางเทคนิคได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องแปลผ่านผู้อื่น เป็นการแสดงถึงความตั้งใจจริงและความมุ่งมั่นที่หาได้ยาก ความสามารถทางภาษาเช่นนี้มิได้เพียงช่วยให้พระองค์ปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังทำให้พระองค์เป็นสัญลักษณ์ของสตรีที่พร้อมในทุกมิติ ทั้งบุคลิก ภาษาพูด การสื่อสาร และการวางพระองค์สมกับที่ประชาชนกล่าวขานว่า พระราชินีสุทิดาคือราชินีแห่งความสง่างาม และราชินีแห่งการสื่อสารจากใจ
หากกล่าวถึงอีกหนึ่งด้านที่น่าทึ่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ นั่นคือ ความสามารถทางทหารที่มิได้เป็นเพียงเครื่องประดับของพระนาม แต่คือความรู้ ความเข้าใจ และการฝึกฝนจริงจัง ในระดับนักรบหญิงผู้กล้าแกร่ง พระองค์ทรงผ่านหลักสูตรทางทหารหลากหลาย ทั้งในด้านการบัญชาการ การรบ การป้องกันภัย และการบิน ซึ่งต้องอาศัยทั้งกำลังใจ ความอดทน และระเบียบวินัยอย่างสูงสุด เส้นทางทหารของพระองค์ เริ่มต้นจากการเข้ารับราชการ ในกองบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ หน่วยที่มีหน้าที่สำคัญที่สุด ในการดูแลความปลอดภัยขององค์พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มต้นจากนายทหารชั้นผู้น้อย ผ่านการฝึกทุกขั้นตอนอย่างเข้มงวด เช่น การฝึกภาคสนาม การเดินทางไกล การยิงปืน การรบในป่า การกระโดดร่ม และการวางแผนยุทธวิธี ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้ทั้งพละกำลัง ความแม่นยำ และการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่กดดัน ตลอดระยะเวลาการฝึก พระองค์ทรงไม่เคยอ้างความเป็นหญิง แต่กลับลงมือปฏิบัติเช่นเดียวกับทหารชายทุกคน การฝึกกระโดดร่ม การบังคับยุทธวิธี และการเรียนรู้การใช้อาวุธ พระองค์ทรงทำได้อย่างยอดเยี่ยม จนเป็นที่ยอมรับในหมู่ครูฝึก และเพื่อนทหาร ความกล้าหาญ ความอดทน และความมีระเบียบวินัย ทำให้พระองค์ก้าวขึ้นมาเป็นแบบอย่างของนายทหารหญิงที่สมบูรณ์แบบ ต่อมา พระองค์ทรงศึกษาหลักสูตรระดับสูงของโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ต้องใช้ความรู้ทางยุทธศาสตร์ และความสามารถในการวางแผนการรบอย่างละเอียด รวมทั้งหลักสูตรผู้บังคับกองร้อยและกองพัน ซึ่งเป็นหัวใจของการเป็นผู้นำทางทหาร พระองค์ทรงสอบผ่านและสำเร็จหลักสูตรเหล่านี้ได้อย่างงดงาม จนได้รับการเลื่อนยศอย่างรวดเร็ว จากนายร้อยตรีสู่พลตรี และในที่สุด ถึงขั้นพลเอก ซึ่งเป็นยศสูงสุดในกองทัพไทย ถือเป็นการยืนยันถึงความสามารถ ความทุ่มเท และพระปรีชาสามารถในสายวิชาทหารอย่างแท้จริง พระราชินีสุทิดา ยังทรงเป็นนักบินหญิง ผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรการบินหลายรูปแบบ ทั้งการบินพื้นฐาน การบินตรวจการ และการบินเชิงยุทธวิธี พระองค์ทรงมีความรู้ความเข้าใจด้านวิทยาการการบินอย่างถ่องแท้ รวมถึงได้รับใบอนุญาตนักบินพลเรือนจากสถาบันในต่างประเทศ ถือเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระองค์มิได้เป็นเพียงผู้นำเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นผู้นำที่ลงมือทำจริงในทุกภารกิจ ในการฝึกบิน พระองค์ต้องเรียนรู้คำศัพท์ และคำสั่งทางวิทยุ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด การสื่อสารในห้องนักบิน ต้องแม่นยำและถูกต้องทุกคำ เพราะผิดเพียงคำเดียว อาจหมายถึงชีวิตของลูกเรือทั้งหมด พระองค์ทรงผ่านบททดสอบเหล่านั้น ด้วยความตั้งใจจริง และมีความสามารถสูง จนสามารถทำหน้าที่เป็นนักบินร่วมในอากาศยานของรัฐบาลไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ยังทรงเข้าร่วมฝึกในหลักสูตรการรบในป่า ซึ่งต้องใช้ความอดทนสูงสุด ทั้งการเดินเท้าหลายสิบกิโลเมตรในพื้นที่ทุรกันดาร การจำกัดอาหารและน้ำ การนอนในป่า และการฝึกตอบสนองต่อสถานการณ์จำลองที่กดดันทางจิตใจ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง และความเยือกเย็นในการตัดสินใจ ภายใต้สภาวะอันยากลำบาก ซึ่งพระองค์ทรงทำได้ดีเยี่ยม จนได้รับคำชื่นชมจากผู้บังคับการฝึก อีกหนึ่งหลักสูตรที่โดดเด่นคือ หลักสูตรพลร่ม พระองค์ต้องเผชิญกับความสูงหลายพันฟุตเหนือพื้นดิน ซึ่งมองเห็นได้เพียงผืนเขาและแม่น้ำ การก้าวออกจากเครื่องบินกลางอากาศไม่ใช่เพียงการเอาชนะความกลัว แต่คือการพิสูจน์จิตใจของผู้นำที่แท้จริง พระองค์ทรงผ่านการกระโดดร่มอย่างมั่นใจ ภายใต้การควบคุมที่ถูกต้องทุกขั้นตอน นับเป็นภาพแห่งความกล้าหาญที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทหารหญิงทั่วประเทศ ในฐานะราชองครักษ์หญิง พระองค์ยังทรงปฏิบัติภารกิจถวายความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การทำงานในหน่วยถวายความปลอดภัยต้องอาศัยทั้งสมาธิ สติ และความละเอียดรอบคอบสูงสุด ทุกการเคลื่อนไหวต้องแม่นยำ ทุกคำสั่งต้องเข้าใจตรงกัน พระองค์ทรงสามารถสั่งการ และประสานงานกับหน่วยทหารหลายหน่วยได้เป็นระบบ แสดงให้เห็นถึงภาวะเลือดผู้นำและวางแผนในสถานการณ์จริงได้อย่างยอดเยี่ยม พระราชินีสุทิดา ยังทรงมีบทบาทสำคัญในการนำกองทัพเกียรติยศในงานพระราชพิธีใหญ่ระดับประเทศ เช่น พิธีสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณของกองทัพพระราชทาน ซึ่งเป็นภาพที่ประชาชนทั่วประเทศได้เห็นพระองค์ ทรงยืนสง่างามในเครื่องแบบทหาร พร้อมการสั่งการอย่างมั่นคง ด้วยพระอิริยาบถสงบ นั่นคือภาพที่สะท้อนถึงทั้งความงาม ความเข้มแข็ง และความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ด้วยพระปรีชาสามารถทางทหาร จึงได้รับการยกย่องว่า เป็นราชินีผู้เก่งทั้งบุญและบู๊ บุญในที่นี้คือความรู้ ความสามารถ และความเข้าใจในศาสตร์การสื่อสาร ส่วนบู๊คือความกล้า ความมุ่งมั่น และวินัยของนักรบผู้ปกป้องชาติ พระองค์ทรงผสมผสานทั้งสองคุณสมบัติเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เป็นแบบอย่างของสตรีไทยยุคใหม่ ที่สามารถงดงามได้โดยไม่ต้องละทิ้งความเข้มแข็ง ท้ายที่สุด เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่าพระราชินีสุทิดา ทรงเป็นสตรีที่ครบถ้วนในทุกด้าน ภาษาอันงดงามช่วยให้พระองค์เข้าถึงหัวใจประชาชน ส่วนวินัยทหารที่เข้มแข็ง ช่วยให้พระองค์ยืนหยัด และพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ พระองค์จึงไม่เพียงเป็นราชินีแห่งแผ่นดิน แต่ยังเป็นราชินีแห่งหัวใจคนไทยที่ทั้งสง่างาม อ่อนโยน และเปี่ยมด้วยพลังของผู้นำในยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ